สวัสดีครับผมสายอินทรชิตนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง การ safety นะครับการหลักการ safety ของหูแล้วก็ดวงตาของเราก็คือเป็นเป็นแต่หลักๆก็คือจะเป็นหูนะครับเนื่องจากอาวุธปืนนะครับพี่น้องหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าอาวุธปืนทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดจุดสองสองขึ้นไปหรือจะเป็นขนาดใหญ่จนถึงจุดห้าศูนย์หรือแม้แต่ เป็นลูกไรเฟิลลูกขนาดใหญ่นะครับก็จะมีเสียงที่ดังนะครับเสียงที่ดังซึ่ง กระสุนปืนที่ที่ยิงออกไปเนี่ยผ่านลำกล้องไปเนี่ยมันก็เสียงดังแล้วมันจะทำให้ ระบบการรับรับเสียงของของมนุษย์เราเนี่ยหรือแม้กระทั่งสัตว์เนี่ย มีปัญหานะครับถ้าเรารับฟังเสียงดังๆนั้น มากๆจนทำให้แก้วหูเราเนี่ย ฉีกขาดนะก็มีอันมีผลอันตรายมีผลข้างเคียงต่อร่างกายของเรานะครับผมก็เลยอยากจะมาสาธิตให้พี่น้องเห็นว่าอานุภาพของแรงระเบิดหน้าปากลำกล้องเนี่ย ของลูกปืนที่เรายิงผ่านออกไปเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนนะครับก็เหตุผลว่าทำไม สนามต่างๆนะครับหรือการกีฬาหรืออะไรก็ตามเขาถึงได้ต้องให้ลงก่อนลงสนามหรือก่อนที่จะทำงานเนี่ยก็ต้องให้มีแว่นตามีที่ครอบหูนะครับหรือแม้แต่กระทั่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือหน่วยปฏิบัติหน่วยกำลังต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยในยุคปัจจุบันเขาก็ได้สร้างที่ครอบหูขึ้นมาแบบว่าเป็นตัวตัดเสียงเสียงดังเกินหูเราจะรับได้เนี่ยเช่นเสียงลูกปืนเสียงระเบิดหรือเสียงเครื่องอะไรดังๆนะครับแต่สามารถแยกระหว่างเสียงดังที่เกินที่คนจะรับเนี่ยกับเสียงคำพูดทั่วไปเนี่ย ให้แยกกันก็สามารถสมมติว่าผมเปิดใส่ที่ครอบหูเนี่ยโดยปกติที่ที่ครอบหูเนี่ยมันก็จะเงียบหมดเลยใช่ไหมครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาได้มีการพัฒนาตัวไอ้ปรับปรับปรับไปตัวเนี้ยครับคือเราเมื่อเราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะตัดเสียงตัดเสียงรอบข้างแต่จะได้ยินเสียงพูดอ่าได้ยินเสียงพูดซึ่งในหน่วยกำลังหรือหน่วยปฏิบัติการทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะใช้ ตัวครอบหูตัวนี้นะครับเข้าทำงานเพราะอย่างน้อยก็จะได้ยินกันและบางตัวนะครับมันก็จะมีเสาวิทยุที่สามารถทำการติดต่อสื่อสารกันได้นะครับดำรงการติดต่อสื่อสารได้ไม่ใช่ว่าปิดแล้วไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับก็เช่นสมมติว่าเราเข้าอาคาร ซี บี ก็จะมีหมวกฟาสขึ้นมาก็ที่ปิดหูใส่ไปเมื่อเราเปิดเนี่ยเราเข้าไปในอาคารในห้องเราก็ทำการยิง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 แต่ถ้าเราไม่ใส่ที่อุดหูเนี่ยเป็นไงครับยิงปืนในห้องเนี่ยเสียงก็จะอัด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 แล้วสุดท้ายเราก็จะมาถามว่าฮะอะไรนะ คุยกันไม่รู้เรื่องครับเขาก็เลยผลิตคิดค้นไอ้พวกตัวครอบหูขึ้นมาที่เราตัดสัญญาณเนี่ยเมื่อเรายิงไปปัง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 เนี่ยมันก็จะตัดเสียงดังแต่สามารถดูดเสียงพูดนะครับมันก็ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ไม่ได้จบทางด้านเรื่องพวกวิศวการออกแบบไอ้ตัวหูฟังนี้ขึ้นมาก็ไม่สามารถที่จะเอารายละเอียดมาบอกได้เดี๋ยวไม่ตรงเดี๋ยวเจอไอ้ผู้รู้มันก็ กัดเราอีกเพราะเราไม่รู้จริงๆนะแต่เราก็สามารถบอกได้ว่าเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีในการ พัฒนาไปถึงขั้นที่ว่าตัดเสียงเสียงดังแล้วก็รับเสียงพูดมาได้แล้วนะครับก็นี่คืออุปกรณ์ในการป้องกันหูของเรานะครับแต่ผมจะมาคลิปนี้ไม่ได้มาโชว์ไอ้เรื่องพวกนี้เลยจะมาสาธิตให้ดูว่าแรงบาสแรงกดอากาศหน้าปากลำกล้องเนี่ยมันดังแค่ไหนเพราะผมเห็นหลายๆหลายๆท่านนะที่ยิงปืนกันแบบว่า ข้างๆหูกันเงี้ย แล้วไม่ไม่ใช้เครื่องป้องกันเนี่ยมันอันตรายยังไงก็จะทำตัวอย่างให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง นะครับ อ่า มีแม็กแมกกาซีนมีกระสุนอยู่อยู่นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะลองยิงผ่านผ่านแนวแนวทรายนี้ให้ดูนะครับแนวทรายเนี่ยว่า แรงกดอากาศของ ของปืนเนี่ยมันจะไปกดให้ทรายเนี่ย มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ นะครับ ดูจำนวนดูทรายนะครับ นี่คือทรายอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะยิงผ่านไป เซฟ เห็นไหมครับว่าแรง อัดอากาศทำให้ ทรายเนี่ยกระจายได้นะครับก็คือมันค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่ ผมสาธิตให้ดูแบบนี้พี่น้องก็อาจจะยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตปรับแต่งปืนแป๊บหนึ่งเพื่อให้พี่น้องได้เห็นว่าแรงอัดอากาศเนี่ยเมื่อมันไปยิงข้างหูเรามากๆเนี่ยหูเราแก้วหูเราเนี่ยจะได้รับผลกระทบกระเทือนยังไงเดี๋ยวสักครู่ครับไปดูกัน ครับผมเราก็ได้ทำการ ตกแต่งปืนเรียบร้อยแล้วครับโดยการใส่ท่อเก็บเสียงเฮ้ยไม่ใช่นะครับเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับผมก็จะใช้หนังสือพิมพ์เนี่ยสามชั้นนะครับสามแผ่นกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยสามแผ่นแล้วก็เอามา ม้วนม้วนม้วน ครอบปากลำกล้องไปเวลาเรายิงเนี่ยเราก็จะได้เห็นถึงแรงอัดของปากกระบอกปืนเนี่ยว่ามันจะ มีปฏิกิริยาอะไรกับตัวหนังสือพิมพ์หรือเปล่ามันจะทำให้กระดาษหนังสือพิมพ์ปริหรือมีรอยขาดอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองดูกันนะครับว่าแรงอัดของเจ้าปืนเนี่ย มัน รุนแรงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันด้วย นะครับ นะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ สังเกตที่ ตัวกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ หนึ่งสอง เห็นอะไรไหมครับ กระดาษหนังสือพิมพ์สามแผ่นม้ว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 นนะครับมันก็เลยกลายเป็นยิ่งเพิ่มความหนาไปนะครับ
มันไม่ได้โดนลูกกระสุนใช่ไหม
ไม่ได้โดนลูกกระสุนครับแต่เกิดจากแรงอัดอากาศที่ ลูกปืนเนี่ยมันรีดออกไปแล้วก็ทำให้แก๊สอะไรพวกนี้ดันทำให้แตกขาด นะครับ พี่ลองลองคิดดูเล่นๆนะครับ ถ้าเรายิงอยู่ใกล้ๆนะครับลักษณะเนี่ยอยู่เงี้ย ปัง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 แล้วบุคคลข้างหน้าเนี่ยอยู่เงี้ย แล้วหูของเราจะเป็นอะไร ผมยกตัวอย่าง กรณียิงปืนประกอบโล่สมมติว่า มี ผู้เล่นผู้หญิงคนหนึ่งถือโล่อยู่นะครับถือโล่ป้องกันโล่เลยเป็นโล่สมมุติเป็นโล่ใสนะครับอ่ะ สมมติว่าเป็นโล่ เป็นโล่อยู่เงี้ยปุ๊บแล้วแนวปากลำกล้องอ่ะสมมตินี่เป็นโล่นะครับนี่คือขอบโล่แล้วแนวปากลำกล้องของเพื่อนเนี่ยที่ยิงช่วยเราอยู่ด้านหลังเนี่ยเราปักโล่เงี้ยมองมองดูแล้วปุ๊บแล้วก็ถือปืนอาจจะถือปืนพกขึ้นมา cover หลังหน้าโล่นะครับแล้วก็ยิงบ้างบ้างบ้างแล้วเพื่อน ปากลำกล้องของเพื่อนนะครับ อยู่อย่างเงี้ย แล้วยิงปุ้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 ง ไอ้ทางนี้ก็ยิงซ้ายก็ยิงขวายิงเราถือโล่คนเดียวนะมี cover ซ้ายขวาปุ้งปุ้งปุ้งปังปุ้งปังฟักพองแป้งมึงอยู่เงี้ยบ่นอยู่เงี้ยเราก็ คิดดูนะครับขนาดนี้ยังขนาดเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการ ยิงปืนเนี่ย ผมไม่ได้แนะนำยุทธวิธีนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดหาผมมาสอนยุทธวิธีไม่ใช่นะแต่คือแนะนำเป็นการ เป็น safety นะครับก็คือแนวปากกระบอกเนี่ยให้มันพ้นโล่ไปนะครับให้มันสมมติเป็นโล่ไงให้มันพ้นโล่พ้นโล่ไปหน่อยอย่างเดียวอย่าให้มันมาต่ำกว่าโล่นะครับในกรณีต่ำโล่เนี่ย มันไม่ได้เกิดอันตรายเพียงแค่เสียงอย่างเดียวนะครับในกรณีถ้าเขายิงแล้วมันปืนมันก็แค่แค่ถ้ามาเข้าโล่แล้วเกิดการ ricochet เข้าหน้าคนเพื่อนหน้าเพื่อนเนี่ยมันก็เกิดอันตรายได้นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับเวลายิงปืนหรือเราตั้งโล่เนี่ยเพื่อนยิงข้างหลังก็ให้ลูกปืนให้ปืนมันออกนอกนอกแนวโล่ไปให้มันห่างๆแนวปากลำบ้องลำกล้องเนี่ยให้มันพ้นหน้าเพื่อนไปหน่อยนะครับ นี่คือการ การแสดงสาธิตให้เห็นว่าไอ แรงอากาศอัดอากาศแรงบัสของหน้า ลำกล้องเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนนะครับก็หวังว่า คงไม่ต้องพูดมากนะว่า ว่ามันเป็นยังไงเพราะแก้วหูเราเนี่ย ใยเยื่อแก้วหูเรามันบางกว่าไอ้ หนังสือพิมพ์นี้อยู่แล้วนะเพราะผมจากที่เราได้สอบถามทางคุณหมอนะคุณหมอบอกว่า เยื่อแก้วหูเราเนี่ยมันมีความบางพอๆกับขนปีกแมลงวันอะแล้วลองคิดดูว่า ยิงใกล้ๆอย่างเงี้ยมากๆมากๆเนี่ย เคยมีครูฝึก ท่านหนึ่งนะครับผมก็ไม่ขอเอ่ยนามนะครับท่านก็เกษียณไปแล้ว เกษียณอายุราชการออกไปแล้วแล้วท่านเคยบอกว่า ไม่ใช่ทหารไม่ใช่ตำรวจนะครับสมัยที่ผมยังเป็น ทหารเกณฑ์ก็มีครูฝึกเขาเป็นไม่ใช่เกษียณดิเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับครูครูรุ่นพี่ไหม
Early Early ก่อน
ไม่ใช่ไม่เป็นครูรุ่นพี่เป็นทหารเกณฑ์รุ่นพี่อ่ะ
อ๋อปลดประจำการ
อ่าเป็นพวกเป็นพวกในในสิบกองประจำการหรือเป็นอะไรพวกนั้นที่เขามาสอนผมอ่ะสมัยที่ผมเป็นทหารเกณฑ์อ่ะเป็นทหารเกณฑ์แล้วทีนี้ก็ เขาก็มาบอกว่าเฮ้ยพวกมึงอ่ะจะยิงปืนก็ไม่ต้องใส่ที่อุดหูหรอกบางคนมีทหารบางคนนะครับไปเอาปลอกลูกปืนเนี่ยมาอุดหู เขาก็ด่าเขาก็สั่งซ่อมนะบอกเฮ้ยไม่ได้เราเป็นทหารเราต้อง ผ่านการฝึกพอเรายิงไปเรื่อยๆเนี่ยหูเราจะชินนะครับผมก็เลย งงกันสมัยนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับก็เด็กๆนะก็เออโอเคโอเคมันคงจะชินนะครับพอยิงไปเรื่อยๆกลับมาบ้านก็ได้ยินเสียงวีแมลงวีแมลงจักจั่นอยู่ในหูตลอดเวลาเลยเวลาคนที่บ้านใช้ทำอะไรเนี่ยก็ฮะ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  อยู่อย่างเงี้ยครับ ไปเป็นเดือน นะครับเป็นเดือนเลยคือแบบยิงยิงยิงฝึกช่วงระยะการฝึกไงก็คือ ผมก็เลยมาปรึกษาหมอว่าหมอบอกว่า หูเรานะครับมันมันไม่ได้มันไม่เหมือนกล้ามเนื้อนะครับที่เราฝึกแล้วเราทำพัฒนาเนี่ยมันจะเกิดสร้างเป็น muscle memory นะเป็นการจดจำมันมันไม่ใช่นะครับแต่ส่วนแก้วหูเราเนี่ยมันไม่มันไม่ชินนะครับมันมีแต่ทำลายมีแต่เสื่อมลงไปเรื่อยๆนะถ้าเราไปอยู่ใกล้แรงดังๆมากๆเนี่ยไม่กรณีไม่ว่าจะเป็นเสียงปืนเสียงลำโพงดังๆนะครับอย่าไปอยู่ใกล้มันอะไรที่มันถนอมกับตัวเราได้ก็ให้มันอยู่กับตัวเรานานๆนะครับอย่าให้มันต้องเสื่อมสมรรถภาพก่อนที่จะอายุยังไม่มากนะไม่ใช่ว่าแค่สามสิบสี่สิบหูตึงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อห่วงใยนะครับของผมสายอินทรชิตนะครับท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มาแนะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับอะไรที่มันผมที่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับแล้วก็ เป็นหลักความปลอดภัยนะครับผมว่าผมก็ไม่ไม่ได้อยากให้ ผู้ที่เล่นปืนหรือผู้ที่ไม่รู้จักเรื่องอาวุธปืนเนี่ย ได้รับอันตรายจากอาวุธปืนนะครับก็เป็นความห่วงใยนะครับก็คือท้ายคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอ กราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปของผมแล้วก็ติดตามช่องสหายอินทรชิตนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับช่องของผมก็จะเป็นสไตล์การใช้อาวุธเทคนิคการใช้อาวุธการแนะนำการใช้อาวุธหรือหลักความปลอดภัยในการใช้อาวุธหรือแม้กระทั่งไป ไปฝึกไปยิงปืนในจังหวัดไหนเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรผมก็จะแวะเที่ยวแล้วก็จะเอามา ให้พี่น้องได้ รับชมกันนะครับก็ไม่ได้มีเจาะลึกลงในรายละเอียดเรื่องอาวุธปืนมากมายนักแต่ก็เอาเป็นกระใสนะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็นออเดิร์ฟให้พี่น้องได้รับชมนะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรทำนองนี้มากกว่า นะครับสำหรับเพื่อนพี่น้องที่คิดว่าผมนะครับทำคลิปออกมาได้ดีแล้วมีประโยชน์เนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้เวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็จะได้รับชมโดยที่ไม่พลาดนะครับ สำหรับคนที่คิดว่ามันไม่ดีไม่ดีอะไรก็ผ่านนะครับปล่อยผ่านไปผมก็ไม่ได้ว่านะครับด่าได้นะครับของช่องผมเป็นเพราะผมถือว่า เป็นคนของประชาชนอยู่แล้วเป็นบุคคลสาธารณะนะครับจะด่าจะอะไรก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะผมถือว่าสิ่งที่ผมทำผมคิดว่าผมมีความสุขผมไม่ได้ไปเบียดบังประชาชนผมไม่ได้ไปรังแกใครอยู่แล้วเพราะผมก็ คิดเสมอว่า เมื่อเราทำดีนะครับใครไม่เห็นแต่ตัวเราก็ยังรับรู้ฟ้าดินก็รับรู้ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ผมสายชิด สวัสดีครับ